เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยจับพวกค้ายา เออแล้วนี่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยยังมีพวกค้ายาอยู่อีกไหมจ๊ะ เหรอ เอ้า แล้วอีวิงไปเอาเรื่องพวกนี้มาจากไหนล่ะ ไม่ได้ต้องอาย
เห็นไหม คนดีๆที่ไหนเขาจะมานั่งคุยกับต้นไม้แบบนี้แล้วก็หิ้วต้นไม้ไปหิ้วต้นไม้มาแบบเนี้ย
เออ
เจ๊ว่าไงอะ
คือ คุณจีนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคนคุยกับต้นไม้นี่มันก็ไม่แปลกอะไรเลยนะคะคุณจีนอากูของจิ๋มอะค่ะยังคุยกับรากผักชีอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะลุงของเล็กนะคะยังคุยกับนกเขาเลยค่ะ
เฮ้ย
นี่ คนคุยกับต้นไม้ไม่แปลกหรอกแต่ว่าไอ้ต้นไม้มันคุยกับคนนี่สิแปลก อะไร นี่ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นก็พิสูจน์
แล้วต้องพิสูจน์ยังไงล่ะครับ
ก็ไม่เห็นจะยากเลยขโมยต้นไม้มานะแล้วก็เอามาพิสูจน์ไง เฮ้ย
คุณจีนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ๋อคุณจีนกำลังจะเอาต้นไม้มาผ่าพิสูจน์นะคะ
โอ๊ยไม่ใช่ฉันจะจัดสวนอะ
จัดสวน
เออ
ปกติรดน้ำต้นไม้ยังไม่รดเลยครับจะจัดสวนเนี่ยนะ
ทำไมอะก็อยากจะจัดวันนี้มีอะไรหรือเปล่าเออนี่นี่ฉันอุตส่าห์มาเลยนะอาเจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋มเดี๋ยวเจ๊จิ๋มยกต้นนี้นะไปไว้ข้างในละกัน
ข้างใน
ส่วนเธอก็ นั่นน่ะมันมีต้นไม้อยู่ในบ้านนะช่วยไปจัดด้วยปะเร็วเร็วเร็วยก
เดี๋ยวช่วยยกยกนี่ไปก่อนแล้วกัน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจะยกทำไมเนี่ยในเมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ดูดีอยู่แล้วนะครับเนี่ย
นี่ บ้านนายหรือไงยุ่งอะไรกับบ้านฉัน
จริง จัดสวน
นะรู้แล้ว ต้นไม้บอกนะหมดแล้วจ้ะ หนูจีนนี่จริงๆเลยนะชอบหาเรื่องเดี๋ยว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 โดน
บ้านนี้ไม่ได้ล็อกประตูอย่างที่พี่ยูนบอกจริงด้วยเนี่ย
ก็จริงสิคะ
เฮ้ยพี่ยูน พี่ยูนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
ก็นี่ไงคะ แล้วคุณจีนล่ะคะ แอบเข้ามาหาอะไรเขาเนี่ย
พี่ยูนเคยเห็นไหมคุณอาพาตีนะเขาจะมีต้นไม้แปลกๆอยู่ต้นนึงอ่ะ
ก็เคยเห็นนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นต้นกล้วยค่ะ
บ้าสิพี่ยูนต้นกล้วยเลยดอกบานขนาดนั้น
ก็ไม่รู้นี่คะก็เห็นคุณอาพาลตีหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาก็คิดว่าเป็นต้นกล้วยอะสิคะ ทำไมคะ หรือว่าต้นไม้ต้นนั้นมีคุณค่ามหาศาลเลยทำให้คุณจีนเนี่ยตัดสินใจแอบมาขโมยของเขาเลยเหรอคะ
พี่ยุนคะ จีนจะขโมยทั้งบ้าเลยล่ะโอ้ย นี่มาช่วยกันดูหน่อยจีนว่ามันผิดธรรมชาติอะจีนก็เลยอยากสืบเฉยๆอะ
โอ้คุณจีนเนี่ยสอดรู้สอดเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ย
เพื่อนเล่นหรือไงฮะ
อ๋อ ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
เลิกกินแล้วช่วยกันหาเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
โทษถูกเราไม่หมดแล้ว
บุกรุกเข้ามาบ้านอายามวิการทำไมหนูจีน
คือคือ จีนหิวอะค่ะก็ก็เลยชวนพี่ยุนมากินคุกกี้ค่ะใช่ไหมพี่ยุน
เห็นบ้านนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไงครับ
คือคือแบบนี้ไงคะก็ก็ชอบไม่ล็อกประตูกันไงคะก็เลยต้องเข้ามาค่ะจริงๆจีนจะมาเตือนนะคะว่าไม่ดีนะคะระวังนะคะอันตรายมากเลยค่ะจริงไหมพี่ยุน
ค่ะอันตรายมากเลยค่ะ ดีนะคะที่เป็นพยูนกับคุณจีนนะคะแต่ถ้าเป็นโจรนะคะถ้าเกิดมันไม่ต้องการแค่คุกกี้เนี่ยค่ะถ้าเกิดมันต้องการอย่างอื่นแล้วค่ะโอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะอันตรายค่ะอันตราย
ใช่ค่ะก็เออเออเอาแบบนี้แล้วกันนะคะจีนไปก่อนดีกว่าค่ะพี่ยุนไป สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์มาคืนค่ะ
เร็วพี่ยุน
ป้าชี ล็อกประตู ไม่กลัวโจรเข้ามาข่มขืนเหรอ ข่มขืนแล้วฆ่านะ
ฆ่าเลยเหรอข่มขืนอีกแล้วได้ไหม
แม่ แม่แม่แม่ผมว่าปล่อยอย่างนี้ไว้ไม่ได้นะครับคุณจีนเนี่ยเริ่มรู้เรื่องต้นไม้สอดแนมขึ้นทุกทีแล้วอ่ะ ผมจะทำให้คุณจีนเลิกสงสัยให้ได้และส่งต้นไม้กลับโลกเวทมนต์ไปเลย
เฮ้ยไม่ได้นะนี่ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานตั้งสิบเดือนเพิ่งผ่อนไปงวดเดียวเอง
นะต้องเลือกแล้วนะครับหรือว่าจะปล่อยให้เรื่องมันวุ่นวายอ่ะ
นั่นสิ
เอาตามนี้นะครับ
นางเงือกน้อย
ตบบน
ตบล่าง
ตบหน้า
ตบหลัง
ตบพร้อมพร้อมกันเย้
พี่ภาระ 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 เฮ้ย ไปซ่อนในกองขยะน่ะ
เอา
กลิ่น
ผมต้องพรางตัวไว้ เดี๋ยวคนอื่นจำได้
พรางตัวในกองขยะเนี่ยนะพี่
ไง
เอาของมาเลยของมาเลยเดี๋ยวคนอื่นจำได้เดี๋ยวคนอื่นเห็นมาเร็ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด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 อย่าเข้ามาอย่าหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันว่าแล้ว ว่าพวกนายเนี่ยต้องแอบมาส่งยากันอีกใช่ไหม
วิ่งเอายาฉันมาเอายาฉันคืนมา
ยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่าส่งยากันจริงๆอ่ะฮะ
ฉันบอกว่ายาก็จริงแต่มันไม่ได้หมายถึงยาเสพติดเข้าใจป่ะ
ติดยาก็จะคิดว่าตัวเองไม่ติดอย่างเงี้ยแหละ นายโจ๊กฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยเนี่ย ต่อจากนี้ เราเลิกกัน
อ้าว นี่เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ใช่ เอ้ยจะบ้าเหรอหมายถึง เลิกเลิกคบเลิกเลิกเป็นเพื่อนกันเลิกซ้อมดนตรีในวงเดียวกันเจอหน้ากันไม่ต้องมาทักตัดความสัมพันธ์กันหมดเลย
ตามสบายไม่สนหรอก
สนโอเค นี่วิงเธอกำลังเข้าใจฉันผิดเข้าใจป่ะ คือ ฉันต้องใช้ยานั้นจริงๆอะเข้าใจไหม
โอ้โหนี่เอาความเป็นศิลปินมาอ้างอีกแล้วใช่ไหมฮะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะความเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาเสพติดมันขึ้นอยู่กับอารมณ์และความเป็นคนของคนคนนั้นต่างหากเรา
เธอกำลังเข้าใจฉันผิดมันไม่ใช่ยา
มันเป็นยาอะไร
ยานัด
นั่นไงยา ยานัด อะไรอ่ะ
ยานัดหมอมีแก่ฝีแก่หิด
ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมี
แก้ฝีแก้หิด
ยานัดหมอชิด
แก้หิดแก้ฝี ต้องให้พูดจนได้เลย คนมันอายเนี่ยเข้าใจกันบ้างไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร ไม่เอา
ไปไปไป
อะไรวะ
ไอ้ยกคนที่พึ่งยาเสพติดอย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องขอความเข้าใจจากทุกคนหรอก
ฉันทำไมผิด
พี่ได้นำน้ำยาดีมาจากถ้ำกระบอกแล้วเว้ย คนติดยาอย่างแกเนี่ยเตรียมตัวรับชะตากรรมได้เลย
อะไรวะเลิกยาอะไรเลิกยาอะไร
เอาไว้อ้วก
เดี๋ยวนี่มันกระโถนอืดไม่ใช่กระโถนอ้วก
มันรับของเสียได้เหมือนกันเลยวะไอ้โจ๊กไอ้พี่ไอ้เอกจับมันกรอกปากเลย
เลย
ไปแล้ว ข่าวนี้ต้องเลิกให้ได้ถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่
ทุกคนทุกคนทุกคนนี่ฉันรู้แล้วนะว่าไอ้ยาที่ในโจ๊กมันติดแล้วก็ปิดบังมาตลอดนี่คืออะไร
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้
พอแล้ว มันเป็นยานัดที่แบบว่าเอาไว้ดมแล้วมันโล่งจมูกครับคุณวิง
ก็หมายความว่า ยาที่น้องโจ๊กเทไปป้าป้าป้าปุ๊บ
ไอ้โจ๊ก
อืมไอ้พี่เม่น ยายวิง
อ้าว
เบื่อ ต้องเลิกให้ได้ถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่ๆตาย
อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่เกี่ยว ทีเนี้ยจะได้รู้กันแล้วละสิว่าต้นไม้มันพูดได้แล้วฉันก็ไม่ได้บ้าอ่ะพูดแล้วถ้ายังไม่พูดนะฉันจะจับแกหักคอเลยคอยดู พูดบอกว่าให้พูด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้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 วิงวิงเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง